ผมคือ ได้ที่หกแล้วครับจังหวะนี้ครับ โอ้โห my god เห็นชื่อผมครับที่หกครับ J E W J ครับ J J J อ่าแผนเราเราวิธีกินครับ โอ้โห ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แต่แถมเล็กเกินไปครับจังหวะนี้ครับ นี่ครับตายไปแล้วหนึ่งครับตายไปแล้วหนึ่งครับ โอ้ my god โอ้ my god งูรัดคนครับจังหวะนี้ เอา โอ้โหโอ้โห ผมจะเป็นที่หนึ่งของโลก โอ้ยที่ห้านะครับ หนึ่งหมื่น ที่ห้าที่ห้าละ วิธีกินแบบชาวบ้านโอ้ my god อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยมันเสียเลยอ่ะ ชอ โอเคได้กี่ตัวได้กี่ตัวเอาโมนสิ เอาสิ ลงรังแสง ตรงนี้ ตรงนี้เออแสง โอ้โห ที่ห้านะครับตรงนี้ ถ้าผมตายก็คือจบคลิปเลยนะ อุตส่าห์ที่ห้าแล้ว โอ้ยที่สี่แล้วเจน้ำยู จิวได้ที่สี่แล้ว ชิปหมาย อ้า ไม่โอ้ my god ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มากมายครับแต่ผมเล่นจริงๆผมได้ที่สี่ครับ ที่สี่ของโลก ที่สี่ผมได้ที่สี่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เล่นไปอย่างนั้นแหละอยากโชว์ครับโชว์เทพโชว์เทพก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพลงเท่านี้ขอบคุณครับ